สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG นะครับผมกับเกม Elf Fantasy นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็จะมีลักษณะเป็น 3D MMORPG นะครับ แต่ว่าจะเป็น MMORPG ในลักษณะของเกมมือถือเนาะก็คือจะเน้นไปที่การทำ quest แล้วก็ระบบ auto อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าคนที่เล่นในมือถือเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นแบบ MMO เหมือนยุคเก่าๆที่แบบต้องไปเดินฟาร์มมอนเป็นร้อยๆพันๆตัวอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเน้นเดินเรื่องเดิน quest แล้วก็เก็บของแล้วก็ลงกิจกรรมลง dungeon ล่าบอสอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยคร่าวๆนะครับ ว่าตัวเกมจะมีภาพน่ารักน่าเล่นหรือเปล่า แล้วก็ อื่นๆจะเป็นยังไงเนาะ เข้าเกมมานะครับ เราสามารถเลือกสร้างตัวละครได้ 3 อาชีพนะครับ โดยที่ น่าจะล็อกเพศนะเท่าที่ผมดูนะครับ อาชีพแรกนะครับ คำอธิบายในเกมเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ ลักษณะรูปตัวละครจะเป็นแบบเหมือน 3D นิดนึง แต่ว่า art นี้อยู่ที่คนชอบนะอาชีพแรกนะครับ Knight Breaker นะครับ ก็เป็นเหมือนตัวมีดคู่เนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สร้างความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับ 5 ดาวเลย แล้วก็เอาตัวรอดนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับค่าพลังชีวิตเนาะ 4 ดาวนะครับ ความยากในการเล่น 3 ดาวนะครับ โอเค คลาสต่อไปนะครับ ก็คือหมอผีนะครับ หมอผีนี่ค่าความเสียหายที่เราสร้างได้เนี่ยคือ damage เนี่ย 4 ดาวนะครับ แล้วก็เอาตัวรอด 3 เองเนาะ ก็คือน่าจะเอาตัวรอดยาก ความยากในการเล่นนี่ 5 ดาวไปเลยนะครับ เป็นตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คือ คลาส Hunter นั่นเองนะครับ Hunter นี่ก็เล่นง่ายหน่อยนะ ความยาก 3 ดาว สามารถทำ damage ได้ดี แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะ ดูจากชุด โอเค เราจะเล่นเป็นตัว Hunter แล้วกัน ชื่อนี่สามารถตั้งได้ตรงนี้นะครับ หรือว่ากดสุ่มเอาก็ได้เนาะ โฮเวลนาเนีย ฮูเลเบตี้สีฝุ่น โอเค โอ้โห เยกิเตอร์แซลลี่ มาการเร็ตแก้วใส เอาชื่อนี้แหละ มาการเร็ตแก้วใสประหลาดดี โอเค เราสามารถสร้างตัวละครเพิ่มอีกได้ใช่ไหมเนี่ย ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของ เนื้อเรื่องแล้วก็เรื่องราวของเกมนะครับ สามารถปรับมุมมองได้แบบ 2.5D แล้วก็ 3D นะแต่มันไม่ใช่ 3D แท้นะ โอเค ปัดหน้าจอเพื่อปรับมุมมองภายในคือโยกอย่างนี้ได้ ปรับโอ้ 3D ก็เกือบได้นะ เกือบจะเป็น 3D แท้นะครับ เวลาเล่นนี่ก็คือสามารถเดินเองได้นะครับบังคับทิศทางได้เนาะ บังคับเองได้นะครับหรือว่าจะเน้นเดินตาม quest ไปก็ได้นะ แล้วก็ เสพเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่นะเกมแนว MMORPG ในมือถือนะครับ โอ้เจอมอนเยอะๆแต่อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนที่ ชอบลักษณะแบบเหมือนว่าเข้าป่าฟาร์มมอนอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ ถ้าเข้าป่าฟาร์มมอนนี้ต้องไป Open World น่าจะเหมาะกว่านะครับถ้า MMO ยุคใหม่ๆนี่ส่วนมากจะเป็นทำ quest แค่ประมาณว่ายิง10ตัว20ตัวอย่างเงี้ยนะกำจัดตั๊กแตน10ตัวนะครับแล้วก็ได้ quest แหละ นะ ในเกมก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนี่เป็นลูกน้องของเรานะครับเมื่อเราทำ quest มาได้สักพักก็จะมีปลดล็อกกัน ได้สัตว์เลี้ยงฟรี1ตัวก่อนเนาะที่เหลือนี่น่าจะสามารถสุ่มแล้วก็ซื้อได้นะครับ จากในร้านค้าใน shop นี่เรียบร้อยจัดการเจ้าต่ายน้อย rabbit ไปแล้ว ตัวเกมหลักๆก็คือเราต้องเก็บค่าพลังลบ ให้เยอะๆเนาะยิ่งพลังลบเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งเก่งนะครับสามารถเอาไป PVP หรือว่าลงบอสลง dungeon ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่จัดการมนุษย์ ต้นอะไรเนี่ยต้นเตี้ยเหรอ จริงๆแล้วมันคือเทรนด์จะจัดการเทรนด์10ตัว เข้ามา dungeon ถ้ำลับแลแล้วเจอกับพวก monster ที่โหดขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น monster ผู้พิทักษ์ ตัวเกมจะมีระบบต่อสู้แบบ auto ด้วยนะหรือว่าเราจะบังคับเองก็ได้นะครับปิด auto อย่างเงี้ย เรายิงเองแต่ว่า ความแม่นความไวเนี่ยอาจจะสู้ DPS ที่ได้จาก AI ไม่ได้นะ อ่ะโอเค จัดการมอนต่อแล้วเรียบร้อย ออกมาคุย quest กันต่อก็จะเน้นทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอก ตอนนี้ระบบแจกของ game ยังไม่เห็นเข้ามานะเดี๋ยวเราค่อยๆดูนะครับ ยังมีแต่ในส่วนของภารกิจ อันนี้คือกระเป๋าเนาะ อ๋ออย่างน้อยก็ยังมีการฟาร์มพวกอาวุธอุปกรณ์ได้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้คือระบบเติมเงินครั้งแรกเนาะเติมครั้งแรกนี่เติมแล้ววัน3วันนี้จะได้รับของตามนี้เลยนะครับก็คือ อันแรกจะเป็นเบแม็กสัตว์เลี้ยงนะ เสือบินนะครับแล้วก็มีธนูระดับ30สีส้มนะครับ เสือนี่ก็สีส้มแล้วก็มียาฝึกสัตว์เลี้ยงขั้นต้น5เม็ดแล้วก็ silver 50,000นะครับ วันที่2นี่ก็จะได้เป็น silver 50,000เหมือนกัน แล้วก็มีเพชรผูกนะครับ เพชรล็อกนั่นแหละ แล้วก็ยาอัพขั้นสัตว์แล้วก็คริสตัล พอวันสุดท้ายครับจะได้ ชุดเนาะ ชุดอันนี้เป็นเหมือน costume นะครับแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรูนแดง แก่นรูนแล้วก็เหรียญทองนะครับ ไม่ใช่เหรียญทองเป็น silver สิเป็นเงิน เปิดแผนที่ใหญ่ของเกมแล้วนะครับนี่คือแผนที่ทั้งหมดเป็นด่านที่เราจะไปเล่นได้เนาะ แต่ก็ต้องไปเรื่อยๆในการเก็บเลเวลนะครับเพื่อทำการ unlock quest unlock map ต่างๆพวกนั้นมานะ ตอนนี้ quest ของเราก็คืออัพกระต่ายขึ้นเลเวลเป็นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ได้ไหมเอ่ย อ่ะ เรียบร้อย เอาละเราเหมือนจะได้สู้แล้วทีนี้ ไปจัดการกับพวกอสูรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ภารกิจ quest ต่างๆนี้มากมายเลยโอ้ตรงนี้คนเพียบเลยนะครับ จัดการของบอสก่อนจัดการกับบอสก่อน มาถึงระบบสุ่มกาชาของเกมนะครับนี่เมื่อเราเข้ามาก็จะได้โอกาสสุ่มลูกบอลน้ำข้างบนครับเพื่อเรียก เพื่อนตัวใหม่เข้ามานะครับ โดยการที่อัญเชิญทีหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เพชรล็อกนะครับประมาณ100นะครับแล้วก็ถ้าอัญเชิญ1มัติเนี่ยจะ10ครั้งเนี่ย900นะครับก็ลดไป100เนาะ ตัวอัญเชิญสูงสุดจะเป็นตัวสีแดงนะครับมีโอกาสออก10ตัวนะครับ แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนาะแล้วก็อัญเชิญสีส้มเนี่ย 5% นะครับ การเก็บเลเวลนะครับก็จะมีลักษณะการลงด่านพิเศษด้วยนะอย่างอันนี้ก็คือลงด่านเอลนะครับที่จะทำให้เราได้เลเวลค่อนข้างเร็ว กว่าปกตินะโอ้ยเจอกับบอสมังกรหางแดง พลังรบเราเยอะกว่ายิงเข้าไป โอเคนี่ได้ของมา EXP เพียบเลยนะครับ เมื่อเราเล่นมาจนถึงเลเวล 17 นะครับ เราจะสามารถ กดรับสิทธิ์ได้นะครับผมก็คือการล็อกอิน 3 วัน 7 วัน 15 วัน แล้วก็ 29 วันนะครับ แล้วก็ยังมีรหัสโค้ดเพื่อเปิดใช้งานรับของรางวัลพิเศษอีกต่างหากนะครับ โอเค เราจะมีโค้ดอยู่ 3 โค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับก็คือโค้ด EF999 นะครับ ตัวใหญ่เนาะ EF999 นะครับ ยืนยันเลย แล้วก็ อีกโค้ดนึงนะครับก็คือ VIP 6666 นะครับ VIP ตัวเล็กเนาะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับก็คือ VIP 8888 นะครับ 3 โค้ดด้วยกันนะครับเมื่อเรากดกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ในส่วนของจดหมายนะครับ นี่โค้ดของรางวัลนะครับ ก็จะมีทั้งเพชรแล้วก็เงินเนาะ รับก่อนเลย โค้ดที่2ก็เหมือนกันนะครับ โค้ดสุดท้ายนี่จะเป็นหอยทองแล้วก็เงิน หอยเงิน โอเคเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็สามารถเอาไปใช้ในการ สุ่มหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าเอาไปใช้ในการอัพของอัพเลเวลได้แล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับรีวิวคร่าวๆนะครับพามาลองเล่นเกม Elf Fantasy นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครที่อยากลองเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ไทยได้เลยนะครับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ